หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อมรินทร์ ปัญญา การสั่งสมปัญญาในที่นี้ ไม่ใช่การสั่งสมสุตตมยปัญญาหรือจิตตมยปัญญาที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียนทางโลกในสถาบันการศึกษาต่างๆ แต่เป็นปัญญาที่มีศักยภาพสูงกว่านั้น และเป็นปัญญาสูงสุดที่มนุษย์จะพึงมีได้ ปัญญาชนิดนี้สร้างได้ด้วยการฝึกจิตปฏิบัติธรรม จึงไม่มีสอนตามโรงเรียนทั่วไป แต่ต้องอาศัยกัลยาณมิตรช่วยชี้ทาง เมื่อสร้างปัญญาชนิดนี้ให้เกิดขึ้นในใจได้แล้ว จะกลายเป็นบารมีที่ทำให้จิตหลุดเป็นอิสระจากกิเลสสิ่งเศร้าหมอง รวมทั้งไม่ตกเป็นทาสของสรรพสิ่งและโลกธรรมทั้งแปด หากปัญญาทางโลกเปรียบเสมือนตะเกียงน้ำมัน ปัญญาทางธรรมที่เกิดจากการฝึกจิต ย่อมเปรียบเสมือนตะเกียงเจ้าพายุที่ส่องทางได้สว่าง จนสามารถนำชีวิตให้พ้นจากอบายภูมิ เปลี่ยนคุณภาพจิตของปุถุชนให้กลายเป็นอริยบุคคล และนำสัตว์โลกก้าวพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เข้าสู่พระนิพพานได้ในที่สุด แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม